สวัสดีครับ พบกับเที่ยวกับเอก วันนี้เราจะไปเที่ยวกาญจนบุรีกัน จังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก วันนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่ไทรโยคที่ร้านบ้านตั้งริมแคว จากการชักชวนของพี่โจ๊กไอศครีม และเพื่อนผมที่มาก่อนวันหนึ่ง จึงไม่ต้องทำอะไรมากนอกจากกางเต็นท์ของตัวเอง และก็แช่เบียร์เย็นๆ
It's a Sunday morning rain. Another sunrise by the roadside.
ตก ดึกๆอากาศเริ่มเย็น เราก็เริ่มกึ่มๆจึงขอตัว
Oh, it's an old and worn and stain.
เข้าที่พัก เช้าๆ บรรยากาศดีๆ ผมไม่พลาดที่จะดริปกาแฟ ท่ามกลางธรรมชาติที่ไม่ได้พบในเมือง ก่อนจะแยกตัวไป ได้พูดคุยกับพี่แบนและพี่โจ๊ก ก่อนจะออกเดินทางไปปิล็อกกับม็อบ ผู้ร่วมเดินทางอีกคนที่เอามอเตอร์ไซค์ขับมาเหมือนกัน ก่อนขึ้นปิล็อก แวะจุดชมวิวก่อนขึ้น หลังจากจุดชมวิว ก็ขึ้นไปด้านบนปิล็อก บ่ายๆ อากาศ ยี่สิบสี่ องศา พอดื่มด่ำกับธรรมชาติ เราก็ขับกลับกรุงเทพ ถึงเกือบห้าทุ่ม ก็จบทริปกันแต่เพียงเท่านี้ ครั้งหน้าจะไปไหนฝากติดตาม เที่ยวกับเอกด้วยนะครับ
Sunday morning.